เรียกได้ว่ายังคงกลายเป็นประเด็นดราม่าข้ามเดือนกันเลยทีเดียวค่ะ จากกระแสข่าวของแม่ตั๊กกรกนกและป๋าเบียร์นายการพลผู้เป็นสามีเจ้าของร้านทอง K2N ที่ขายทองไม่ได้เปอร์เซ็นต์ตามที่ไลฟ์สดที่มีผู้เสียหายจำนวนมากได้มีการนำทองไปขายที่ร้านทองทั่วไปปรากฏว่าร้านทองดังกล่าวไม่รับเนื่องจากไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองและไม่มียี่ห้อจนเกิดประเด็นดราม่าล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ 30 กันยายนได้มีเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือกบ.ปคบ.ได้เข้าจับกลุ่มตัวทั้งคู่พร้อมทั้งยึดทรัพย์สินบางส่วนไปตรวจสอบแล้วล่ะค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่เตรียมที่จะเรียกผู้ที่เคยร่วมไลฟ์สดกับแม่ตั๊กซึ่งมีคนดังและดารานักแสดงหลายคนให้เข้ามาชี้แจงและต้องดูถึงพยานหลักฐานข้อเท็จจริงทั้งนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะบางคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ต้องดูเป็นรายไปว่าใครสมรู้ร่วมคิดหรือไม่หากพบผู้ที่ร่วมไลฟ์สดกระทำความผิดจริงก็พร้อมจะแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแต่ก็ต้องดูที่พยานหลักฐานต่อไปอีกด้วยซึ่งรายชื่อดาราดังกล่าวรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่เคยเข้ามาร่วมไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นแมงปอผู้การคู่รักที่เคยออกรายการโหนกระแสนาราเคปกระเทยลิลลี่เงียนแน็กชาลีและกามินนูรัตคู่ไพบูลย์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไอปีชยาพงธนานิกรหมอรำแพรวพราวแสงทองแก้มบุ๋มปีชยาเปิ้ลไอรินใบเตยสุธิวันหรือใบเตยอาสยามเจแขกแหกปากเจนุชบางเตยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นชาลอตออสตินนงพนีมหาไทยหรือจ๊ะอาสยามเก่งลายพรางลีน่าจังพิงกี้สาวิกาโมอามีนานักแสดงชื่อดังแพทณปภาเป็นต้น